เขียนคำว่า รัก จี เอ็ม ไหมประจบประแจงมาหน่อยเลียไข่หน่อย รัก จี เอ็ม รัก จี เอ็ม จริงๆเลย โอเคครับ เหมือนเดิมหลับตา เอามือปิดฟังเสียงนะฮะ ขอให้โชคดี มาแล้วแม่จ้า ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ครับผม
อยากตอบสนองเลยสัตว์ รู้สึกว่าบัสบัสชนะแน่นอน ไอ้ข้อสอบอะไรนะ
skin ของเอเรสนะฮะ ทารอนครับผม โอเคครับน้องๆ มาดูกับ skin ของซิมสัน ทารอน ดวนตีครับผม เร็วๆฮึบ อู้ เฮ้ย แม่งเขียนคำว่าทารอนเลยเหรอ สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆสไตล์เรา channel ครับผม นึกถึงกิจกรรมใหม่ rov ให้นึกถึงช่องพี่ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะมาช้าบ้างเนาะ เพราะว่าพี่มีอะไรต้องทำก็คือต้องเลี้ยงลูกนั่นเองเนาะ แล้วก็ทำงานบ้านทำกับข้าวทำอย่างนู้นอย่างนี้หลายๆอย่างแหละเนาะ โอเค ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม วันนี้พี่มีกิจกรรมที่แบบคิดว่าคุ้ม พี่ก็เลยจะมาแนะนำให้เนาะสำหรับคนที่เป็นสาย carry นะฮะ แต่ถ้าเป็นอันนี้มันสาย carry ไง แต่จริงๆมันมีอีกวงแหวนนึง บางทีเราตั้งใจจะทำคลิปเว้ย พออีกทีเอ้า ไม่ได้ทำมันก็เลยเลยวันไป แต่ว่านี่มาแนะนำก่อนแล้วกันนะ วงแหวน carry ใครที่มีคัมภีร์ขั้นสูงเก็บไว้เนาะ ใครที่เปิด Valor Pass อ่ะ ได้แน่นอนซีซั่นหนึ่งประมาณ เจ็ดสิบ อันเนาะ หรือ หก หรือ แปดสิบ นี่แหละ พบกับ skin carry มากมายนะครับ สามารถสะสมดาวกระจายเพื่อแลกรางวัลในร้านค้าได้เลย เก้า กุมภาพันธ์คือวันนี้นะครับ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ครับผม เดี๋ยวพี่พาเข้าไปดู ไปเร็วๆครับผม มีมีเร็วๆจริงไหมเนี่ยของพี่นะ เห็นป่ะ พี่ก็เก็บไปเรื่อยมันก็มี สองร้อยยี่สิบเจ็ด อันเลยเนาะ อ่ะ มี skin อะไรบ้าง ไปดูกันก่อน ปึ๊บ โอ้ skin แรกฮะ เป็น skin ไฮยาเตะ อันนี้เป็น skin ระดับ Legend ครับผม อันนี้พี่มีแล้วฮะ สวยอยู่ แล้วก็ โอ้ อันนี้ skin ของทารอนนะ ใครเป็นแฟนทารอนบ้าง ห้าร้อยสิบ นะ ราคาเต็มเขาเนาะ ซื้อได้เนาะ skin ของเอเลสนั่นเอง ทรอนนะ อันนี้ skin ทรอน มีคนอยากได้อยู่ พอบอพอบอ แล้วก็ skin ฟินิก ฟินิก เรียกง่ายๆว่าเป็นแบบ skin เรนเดีย หรือ skin ของระดับ Snow Festival เนาะ เออ เมื่อกี้ skin ของของไอทอนเป็นระดับอะไรวะ อันนี้บางทีถ้าคนไม่รีบไม่ใจร้อนบางทีเขามาขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หรือ สองร้อยเก้าสิบเก้า ตามช่วงเทศกาลคริสต์มาส อ๋อ อันนี้มันเป็น เอฟ เอ็ม วี พี เนาะ ใครที่ได้แบบ เอ็ม วี พี เยอะๆ มันก็จะทำ skin ขึ้นมาใช่ไหมโอเค แล้วก็มี skin ของ แวน skin limited สีทองหรือสีส้มนะ โอเค อันนี้ก็มีแล้วนะฮะ พี่เรียกว่าแวนหิมะ อันนี้ skin ของโมเลน อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะ เพราะว่าเป็น limited สีเขียวนะครับผม อ่า อันนี้มากับเวอร์พาร์ต อันนี้พี่ได้มาจากเวอร์พาร์ตเนาะ แล้วก็ skin ลาวิว อันนี้เป็น skin limited สีม่วง เป็น skin เขาเรียกว่าอะไรนะ ย้อมแมว Color Bus เอ้ย Color Space เออ อ่านผิดขออภัยนะ อันนี้พี่ก็มีแล้ว อันนี้พี่ได้มาจากร้านค้าพเนจรครับผม คือถ้าเล่นตัวนี้มันจะไม่คุ้มไง แต่พี่จะมารีวิวให้น้องๆดูแหละ แต่ก็คนที่อยากได้ก็คือผอบอนั่นเองหรือแฟนพี่นะ มาดูโอกาสการ drop ของมันนะน้องๆ โอกาส drop ของมันคือเดี๋ยวนี้มันมันขึ้นมาอันแรกให้เลยเนาะ วงแหวนเวทแครี่ที่พี่อ่านไปเมื่อกี้เก้าถึงสิบห้าเนาะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะประมาณหกวันใช่ไหม skin ถาวรมีโอกาสออก ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ดาวกระจายออก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยน้องๆ แล้วก็อีโมจิมีโอกาสออก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ คือถ้าพี่เล่น ไอ ดี เนี้ย พี่ขาดสอง skin ไง ขาดทรอนกับกับแฟรงค์เนาะ อย่างนั้นเราไปเอา ไอ ดี ผอบอมาเป็นเหยื่อดีกว่า ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเหยื่อ เป็นหนูทดลองก่อน เพราะว่า ไอ ดี ผอบอก็มีคัมภีร์ขั้นสูงอยู่ประมาณร้อยหนึ่ง ไม่แต่เขาอยากได้ไง นี่ แล้วมันสุ่มทีละหนึ่ง หนึ่งครั้งอ่ะ ห้า ห้าคัมภีร์ขั้นสูงเนาะ ถ้าสุ่มห้าครั้ง ยี่สิบห้าคัมภีร์ไง ก็ค่าเฉลี่ยถ้าเราคิด คิดจริงๆแล้วมันก็ ถ้ามันออกทุกตาเนาะ โอกาสมันเจ็ดสิบอ่ะ มันเยอะเกินครึ่งอ่ะเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนดูตรงนี้ครับ ปั๊บ อ่ะ น้องเห็นไหม สิบสามอัน อันล่างน่าจะเป็นเก้านะ ของโมเลนกับของลาวิวเนาะ แต่ของแวนของแฟรงก์กับของของทอนอ่ะ สิบสาม ไฮยาเตะ ไม่รู้ สิบสาม หรือเปล่าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตสลับ ไอ ดี นะ เดี๋ยวไปเล่น ไอ ดี ผอบอแล้วกันนะครับผม มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูเนาะ มา เดี๋ยวมาดูว่ามันจะออกดีหรือเปล่า ไอ ดี นู้น skin น้อยกว่านี้ไง มันน่าจะคุ้มกว่าเนาะ พี่ขออนุญาตสลับ ไอ ดี แป๊บนะครับ โอเคครับ มา ไอ ดี ท่านผอบอแล้วนะครับผม ถามว่ามีตัวทอนไหม บอกว่าไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ซื้อได้ครับผม โอเค เห็นไหม มีอยู่ร้อยกว่าเหมือนกัน เราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ย เนาะ โอเคครับ แต่ว่ามันก็มีมาขายอยู่เนาะ จากไอ้ร้านร้านค้านะ ไอเทมอะ เจ็ดสิบห้าปองก็จะได้ยี่สิบห้าอันเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับน้องๆ โอเค ลุย เอาแบบทีละห้าก่อนแล้วกันนะ มาดูดีว่าเจ็ดสิบอ่ะ มันหลอกเราหรือเปล่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ยที่เขาเขียนไว้อะใช่ป่ะ เจ็ดเอ็ด ดูตรงเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเหมือนที่พี่บอกนะครับ เรามาดูกันเขียนคำว่าอะไรดี วันนี้ผอบอจะ comeback หรือเปล่าฮะ ผอบอไม่ได้ comeback นานละ เขียนว่าผอบอแล้วกัน ผอ บอขอให้ผบโชคดีครับผม เหมือนทุกครั้งที่พี่เล่นกิจกรรมนะ ขออนุญาตหลับตาแล้วก็มือปิดไว้ครับผม one two three โอเค ฟังเสียงไปด้วยกันครับ มือปิดอยู่ครับผม อือหือน้องๆเห็นแล้ว พี่ค่อยๆแง้มมา ไม่ต้องหัวเราะ มันได้จริงไหม โอ้ ดาวกระจายหนึ่งอัน สองอัน สามอัน สี่อัน เฮ้ย ได้สี่อันเลยเหรอ โอ้ มันก็เหมือนที่เขาบอกเลยนะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ได้มาสี่อันแล้ว อ่ะ ไปกันแบบเร็วๆครับผม ลองสุ่มแบบห้าอีกทีนึงแล้วกันนะ <laughs> ไม่ใช่ ไอ ดี ตัวเองแล้วถ้ามันเก๋า โอเค เขียนคำว่า รัก จี เอ็ม ไหม ประจบประแจงมาหน่อย เลียไข่หน่อย รัก จี เอ็ม รัก จี เอ็ม จริงๆเลย โอเคครับ เหมือนเดิม หลับตา เอามือปิดฟังเสียงนะฮะ ขอให้โชคดีครับผม โอ้โห เห็นแล้วฮะ น้องๆเห็นแล้ว แง้มมา เฮ้ย มันจะไม่มีมากกว่าหนึ่งเลยเหรอ โอ้โห เลียไข่ จี เอ็ม ไม่ได้ผลวะน้องๆ แม่งบอกว่ารักกูมากใช่ไหม มึงเอาไปสองอันพอ <gasps> อันนี้มันก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนที่พี่บอกนะ ทุกการลงทุน อ่ะ เดี๋ยวน้องๆจะบอกว่า พี่สุ่มทีละหนึ่งดีกว่าไหมครับ ได้ดิ เออ ทีละหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันแลกเท่าไหร่พอ ผบจะเอาสิบสามเห็นไหม สิบสามหมดเลย แล้วก็มีข้างล่างเป็นของ อ่า ของลาวิวเก้าเนาะ แต่ว่าทำไมน้องๆอาจจะถามว่าทำไมดาวกระจายไม่ขึ้นครับ ฮะ เหมือนเดิมอีกแล้วไง พี่ว่าแฟนพี่ไม่ได้ ไม่ได้เคลียร์คลังจดหมายเนาะ เมื่อกี้ได้กี่อันแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขอไปดูคลังจดหมายแป๊บนึงนะครับ อุ้ย เปิดกล่องอะไรไม่รู้น้องๆ ได้มีอีกห้าอันครับผม กำลังเคลียร์คลังอยู่นะ เป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบเคลียร์คลังจริงๆ <laughs> อ่ะ ดูไว้เป็นแบบอย่างนะฮะ มันอยู่ในนี้หมดเลย เพราะว่าเมื่อกี้คลังมันเต็มนะฮะ เดี๋ยวก็จะบอกว่า เอ้ย พี่ครับ ผมทำไมเล่นแล้วผมไม่ได้ของเลย อะไรเงี้ย อ่ะ <laughs> เคลียร์คลังให้ดีก่อนนะ บางทีไม่ได้รับของรางวัลแล้วจะเสียใจนะจ๊ะ ตรวจสอบให้ดีก่อน โอเคครับ เรากลับมาที่วงแหวนของเรากันต่อนะ ตอนนี้ได้มาหกอันแล้ว เป้าหมายของเราคืออีกเจ็ดอันนะ มาลองสุ่มทีละครั้งดูสักห้าครั้งแล้วกัน บางคนบอกสุ่มทีละห้าออกเยอะกว่า เมื่อกี้เป็นไงครั้งที่สองออกมาแค่สองอันฮะ อ่ะ โอเค เขียนอะไรไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องละ วนเต็มๆทึบๆดีกว่า ส่วนใหญ่มันจะมีโอกาสหรือเปล่านะฮะ ขออนุญาตไม่เอามือปิดตาแล้วคราวนี้ กูไม่ลุ้นกับมึงแล้วเห็นป่ะ ทีละหนึ่งมาแล้วฮะ หนึ่งอันนะ โอเค น้องๆ คือนี่มึงจะแจกทีละหนึ่งจริงเหรอเนี่ย ดู เปอร์เซ็นต์โอกาสยี่สิบนี่ยากมากเลย ห้าอัน สามอัน สองอันยังยาก ออกทีละหนึ่งตลอดเลยน้องๆ โอเค มาลองดูดิ มึงจะออกเยอะกว่าหนึ่งไหมเนี่ย มาฮะ ทีละหนึ่งครั้งที่สองครับผม ไป เอามือปิดไหมเอามือปิดไหมไม่ลุ้นอ่ะ ขอมือปิดแล้วกัน one two three มือปิดอยู่ให้น้องๆเห็นก่อนฮะ ให้น้องๆเห็นสิทธิ์นั้น โอ้โห มาทีละหนึ่งตลอด แต่ไม่เป็นไร อย่าไปทักมันนะ มาละสองอันละ จึ๊บ วนทึบๆ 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 อ่ะ มันต้องไปเขียนอะไรเยอะหรอก มันเป็นไปเลียไข่ไปแล้วไอ้ จี เอ็ม อะ เลียมันทำไม อื้อหือ เห็นไหม มาอีกอันละ อ่ะ ครั้งที่สี่ครับผม อ่ะ วนทึบๆ เชื่อพี่ วนทึบๆ อ่ะ เฮ้ย skin ออกก็ดีนะ ออกมาก่อนไหม ปัก โอ้โห แม่งออกทุกดอกเลยทีละหนึ่งอ่ะน้องเอ้ย เฮ้ย อย่าไปทัก อย่าไปทัก สิบ สิบ สิบอันแล้ว สิบอันแล้ว ครั้งที่ห้าฮะ ทีละหนึ่งครั้งที่ห้าครับผม มาดูว่าโอกาสมันจะร้อย เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้ามันออก ออกคราวนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ฮึบ ปัก โอ้โห ทีละหนึ่งห้าครั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม จากเปอร์เซ็นต์ที่มันเขียนเจ็ดสิบเอ็ดเนาะ อ่ะ ยังไงคลิปนี้เราได้ skin แน่นอน ก็ขาดอีกสองอันฮะ ขอให้ทีละหนึ่งออกสองอันไปเลยปะจบไปเลยครับผม จบไปเลยไหมเอามือปิดครับผม one two ที่มึงให้กูแบบสองอันสามอันสามอันมั้งฮึน้องๆ เห็นก่อนพี่แง้มดูหน่อย อุ้ยสามอันเฮียที่อย่างนี้เสือกให้ไอ้สัสไอ้สัสโอเค ถือว่าจบแล้วไงสุ่มทีละหนึ่งออกทุกดอกเลยดอกสุดท้ายออกมาสามอัน สรุปว่าเกิน จะเอาสิบสามอันได้มาสิบสี่แล้วเริ่มต้นมามีอยู่อยู่เท่าไหร่วะน้องๆ เดี๋ยวพี่คำนวณดิแป๊บนึงสุ่มสุ่มทีละ สุ่มทีละห้าไปสองครั้ง แล้วก็สุ่มทีประมาณทีละหนึ่งไปเจ็ดครั้งใช่ไหมแป๊บนึงคิดให้แป๊บนึงครั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ดวงนะน้องเสียไปทั้งหมดแปดสิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงครับผม เออ เอาจริงๆ ลองสุ่มทีละหนึ่งก่อนนะ ก็เหมือนที่พี่บอกแหละโอกาสมันมีเว้ย มันก็มีโอกาสที่จะได้ skin เนาะ เออ เอาจริงนะ แต่แม่งเสือกออกสามแบบแค่ครั้งเดียวมันน่าจะออกสองถ้ามันออกก่อนแบบออกสองออกสามออกห้านี่อาจอาจจะเสียไม่ถึงขนาดนี้เนาะแต่อย่างน้อยเราก็ได้นะฮะโอกาสเปอร์เซ็นต์มันทีละหนึ่งพี่ให้พี่ให้แม่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่มันก็อยู่ที่ดวงเนาะโอเคครับผม เราไปแลก skin กันเลยดีกว่าครับผมสิบสามเอา skin เอเลสเนาะนี่ใช่สิใช่สิเขาเป็นแฟนทารอนนี่นาเนาะพร้อมไหมยังน้องๆพร้อมแล้วรออะไร ชื่อ skin ว่า Crimson Crimson แปลว่าแบบสีเลือดหมูอะใครสะกดอย่างอื่นก็ลองมาคอมเมนต์ไว้นะฮะ พร้อมครับผม มาแล้วแม่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ครับผม skin ของเอเรสนะฮะ ทารอนครับผม จัดไปแปดสิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนะ ไม่แพงไม่แพง เอาจริงว่าน้องๆแม่งไม่เหมือนเอเรสเนี่ยแม่งเหมือนดีฟ็อกใครคิดว่าเหมือนดีฟ็อกลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ อวดเพื่อนไปครับผม สวยงาม ถือถ้วยด้วยอ่ะโอ้โหผอบอเขาชอบไง เดี๋ยวไม่แน่พี่อาจจะไปส่งตัวพี่เนาะโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดูรีวิว skin ท้ายคลิป แต่ว่าปัญหาอยู่ว่ามีหรือเปล่าตัวฮีโร่ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเจอกันท้ายคลิปนะครับ skin ระดับ เอฟ เอ็ม วี พี Crimson Talon โอเคครับน้องๆ มาดูกับ skin ของซิมสัน เออซิมสันใช่ป่ะ ทารอน skin ของ Thorne นั่นแหละ เอฟ เอ็ม วี พี นะฮะ โจมตีปกติ โอ้โห ดูสวยเหมือนกันนะ เฮ้ย มันแปลว่าสีแดงเลือดหมู โอ้ ยิงเป็นสีแดงเลือดหมูจริงๆว่ะ นี่ยิงปกตินะเนี่ย เฮ้ย ถือว่าสวยนะ ตอนมันมาขายเท่าไหร่ไม่รู้ว่า สองเก้าเก้า หรือ สามเก้าเก้า ไม่รู้ โอ้ สวย ยิงปกติครับผม มันเป็นเม็ดกลมๆอย่างเงี้ย เป็นสีแดงๆ สวยนะ สมกับ skin Talon นั่นแหละ โจมตี skill แรกเป็นการใส่ลูกกระสุนเนาะ โอ้ ใส่ลูกกระสุน ใส่ลูกกระสุน ฮึบ ยิง โอ้ เป็นสี โอ้ เฮ้ย สวยดี สวยดี เป็นยิงแตกแบบนี้ สไลด์ โอ้ ปุ้ม ปุ้ม สไลด์ลูกกระสุนเต็ม เฮ้ย ถือว่าสวยนะ ปุ๊บ ถ้ายิงใส่ creep ล่ะ ปุ้ย เอ้ย ถือว่าเอฟเฟกต์สวยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาว่ะ เฮ้ย ต้องได้ ต้องตัวหลักต้องเอาแล้วนะ ก็เหมือนที่เห็นเมื่อกี้เนี่ย ตัวเมียพี่ไม่มี ไม่มี ไม่มี skin เอ้ย ไม่ใช่ ไม่มีฮีโร่ เอามาดู ulti ครับผม เร็วๆ ฮึบ อู้ เฮ้ย แม่งเขียนคำว่า Talon เลยเหรอ ไอ้เชี่ย อย่างสวย โอ้ สมแล้วที่เป็น skin Talon เฮ้ย พี่แฟนเบคอนนะจริงๆแล้ว เอ้ย แต่มันทำ skin สวยดี เฮ้ย แต่สวยดีอ่ะ เฮ้ย ulti แม่งโคตรแบบ อู้ ใครเป็นแฟน Talon อู้ นี่เห็นมีตัวหนังสือ เชี่ย เฮ้ย สวยน้องๆ ใครมีคัมภีร์ขั้นสูงนะ ลองดู อย่าไปอคติกับทีม Talon นะ เออ สวย สวย skin นี้สวยดู อ่ะ ประมาณนี้กันจบคลิปแบบเร็วๆ ไม่รู้จะเร็วหรือเปล่านะ ไม่รู้จะทันลงอันนี้เปล่า ตอนแรกว่าจะรีบลงสรุปว่ามันดึกเนาะ ยังไงก็ให้โอกาสพี่กัน พี่ทำหลายๆอย่างนะครับ เพิ่งจะทำกับข้าวให้เมียกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ย บางทีก็รอลูก แล้วลูกไม่นอนก็เสียงดังอีกเนาะ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงน้ำโม น้ำโมหลับอยู่นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอให้เข้าใจพี่เนาะ ว่าถ้าพี่มีโอกาสได้ทำคลิปอะ พี่มาทำให้น้องๆดูแน่นอนนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเนาะ แล้วพี่อาจจะลงคลิปเพลงร้องเพลงกับลูกบ้างอะไรอย่างงี้บ้าง พอพี่ลงคลิปไลฟ์สไตล์รัวๆ เหี้ยคนติดตามแม่งออกไป สองสาม คนเลยเว้ย คือช่องพี่ก็บอกอยู่ว่าทำหลายๆอย่างรวมกันเนาะ แล้วอย่าลืมไปกดติดตามเพจสบายๆสไตล์เรา Facebook ด้วยเนาะ เอาไว้มา stream เล่นด้วยกัน หรือใครที่ไม่ชอบเล่นก็ไปดูพี่เล่นด้วยกันว่าพี่เล่นกากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ไปดู skin ใหม่ๆ skin เก่าๆ รวมๆกันไปเนาะ เผื่อใครจะตัดสินใจเล่นกิจกรรมไหนนะครับ เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูของสังคมแล้วก็ของครอบครัวนะครับ ตั้งใจเรียนนะน้องๆ เพราะการศึกษาจะทำให้เราประสบความสำเร็จครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้โหหนาวๆร้อนๆฝนก็ตกเนาะ หวังว่าคลิปที่พี่ทำคงมีประโยชน์นะครับ เฮ้ยแม่งสวยวะ แล้วมันมีอีกกิจกรรมนึงด้วย เดี๋ยวว่าถ้าถ้าพี่ว่างทำพี่ก็จะทำอยู่ โอเคครับ รีบมาเล่นกันเด้อ ออกดีมากอะ ทีละหนึ่งแม่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ สำหรับพี่นะ แต่บางคนอาจจะสุ่มทีละห้าแล้วก็ได้ทีเดียวจบไปเลยเนาะ หรือว่าใครได้ skin หรือว่าใครได้ในราคาเท่าไหร่มาคอมเมนต์นะ สรุปว่า skin นี้เสียไป แปดสิบห้า คัมภีร์ขั้นสูงครับผม อุ้ยถือว่าแบบ ซีซั่นหนึ่งก็เกือบได้แล้วนะ ซีซั่นหนึ่ง Valor Pass อะเนาะสองเก้าเก้าอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เฮ้ยถือว่า ดี
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาเอาไอดีเมียเป็นหนูทดลองเดี๋ยวไปเล่นไอดีตัวเอง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเขาอยากได้ skin นี้อยู่แล้วก็เลยแบบเออแนะนำเขา